Affiliate Shopee ทำยังไง หลายคนเนี่ยก็ได้ยินการทำ Affiliate จาก Shopee กันมาก็นานแล้วนะคะ เรื่องจริงเลยคือก่อนหน้านี้มันอาจจะยาก เพราะว่ามีการแปลงลิงก์โค้ดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน แต่วันนี้ทำง่ายมาก แล้วก็ จิ้มไม่กี่จุดเอง สมัครก็ง่ายด้วย หลักๆแล้วนะคะ การทำงานของ Affiliate Shopee เนี่ย คือการที่เราแค่แชร์ลิงก์ มีคนจิ้มปุ๊บเข้ามานะ ดูสินค้าต่างๆผ่านลิงก์ของเราอ่ะ ไม่ว่าเขาจะไปซื้อสินค้าชิ้นไหนก็แล้วแต่ค่ะ แต่ผ่านลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าที่เขากดซื้อแหละค่ะ ต่อให้ไม่ได้เป็นสินค้าที่เราแชร์ก็เถอะ ต่อให้เราไม่มีคลิป มีแค่ภาพนิ่ง ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่เราแค่ต้องมีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี YouTube Twitter X ใช่ไหมคะ แล้วก็ Facebook Page อะไรต่างๆที่เอ่อเราเล่นกันแล้วมีการที่ใส่รูปแล้วก็แปะลิงก์ได้นะคะ ทุกๆตรงตรงนี้ให้เราแค่เอาลิงก์ที่เรา gen เนี่ยไปวางปุ๊บ คนกดมาปุ๊บ ผ่านลิงก์เราเท่านั้น เตรียมรอรับค่าคอมมิชชั่นได้เลย โอ้โห แล้วจะบอกว่าที่ Shopee นะคะ ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด เยอะมากนะคะ เยอะมากคือพูดง่ายๆว่าสินค้าที่ราคาถูกเนี่ยก็สิบ up นะคะ สิบสอง เอ่อ สิบ อะไรอย่างเงี้ย เจ้าแม่ไอทีไปส่องมาแล้ว เพราะฉะนั้นการทำ Affiliate ที่ Shopee ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ง่าย แล้วก็ได้เงินที่ค่อนข้างดีเลย เหมาะกับคนที่ไม่ชอบทำคลิป ส่วนใครที่ทำคลิปอยู่แล้วในฝั่งของ TikTok คุณสามารถเอาคลิปตัวนี้นะคะ ไปแปะที่ ไอ จี แล้วก็ติดลิงก์ไปด้วยได้เลย ไปแปะที่ YouTube แล้วก็ติดลิงก์ไปด้วยได้เลย โอ้โห แปลว่า อยู่ที่ TikTok อย่างเดียวทำไมล่ะจ๊ะ เออ เรามีทรัพยากรอยู่แล้ว แค่เอาทรัพยากรที่มีเนี่ยค่ะ ไปกระจายต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเปิดกระเป๋าตังค์ได้ไม่อั้นเลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่อยากทำนายหน้าไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ทำได้เลยนะคะ